สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 31 มกรานะคะ ปลายเดือนมกราค่ะ สิ้นเดือนพอดีค่ะ มื้ออื่นก็วันที่ 1 ค่ะ ที่ 1 กุมภา 2564 ค่ะ มื้ออื่นตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ 1 ค่ะ กุมภา 64 ค่ะ พบพ้อกันเจอกันค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ จะมีทุกวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ก็มี ถ้าเพิ่นยังคือเก่าแบบเพิ่นบ่ได้ยกเลิกอะ วันจันทร์ก็มีที่กุสุมาลย์นะคะ ควาย กุสุมาลย์แล้วก็ดอนทอยค่ะ วันอังคารนี่กะ จักเพิ่นนั่นล้มเลิกบ่หรือใดวันอังคารนี่ กุสุมาลย์น่ะวันอังคารนะคะ วัวค่ะ อยู่นาล้อมนี่กะคือว่าอันวันอังคารนี่ค่ะ วันพุธนี่หั่นจะมีดงมะไฟค่ะ ดงมะไฟกับกุดเรือคำค่ะ วันพฤหัสนี่เพิ่นว่าย้ายจากหลัก 7 ล่ะ ไปอยู่บ้านหนองทุ่มเพิ่นว่า จากพันนาออกมาน่ะประมาณ 2 โลนี่ล่ะ ย้ายไปหนองทุ่มแล้วเพิ่นว่า มื้อนั้นอันคนที่ขายลอตเตอรี่เพิ่นเว้าว่า ตลาดอันหลัก 7 นะเพิ่นย้ายแล้วได้เพิ่นว่า ไปอยู่หนองทุ่มเพิ่นว่า หลัก 7 นะว่าซั่น กับโคกศรีสุพรรณนะ วันพฤหัสนะ กับวันอัน กับอยู่ท่าแร่ ว่าท่าแร่นะมีพฤหัสศุกร์เสาร์ว่าซั่น วันพฤหัส วันศุกร์กับท่าแร่ แล้วก็ดอนเตย ดอนเตยนี่อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม เพิ่นว่า นี่ก็วันศุกร์ก็อยู่ท่าแร่กับดอนเตย วันเสาร์ วันเสาร์ก็ท่าแร่ค่ะ อยู่ท่าแร่วันเสาร์ แล้วก็อัน หม่องวานอนจักเพิ่นอัน ยกเลิก บ่ได้ยกเลิกหรอก แต่เพิ่นปิดชั่วคราวบ่หรือใดนี่ล่ะ ช่วงโควิดนี่ล่ะ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ว่าอันอยู่บ้านเสื่อมว่าซั่น บ้านเสื่อมก่อนสิฮอดอากาศนั่นล่ะ ก็ว่าอยู่ดงหม้อไฟ จักเพิ่นยังเปิดอยู่บ่ ดงหม้อไฟ ดงหม้อไฟน่ะมีวันพุธกับวันอาทิตย์ว่าซั่น ดงหม้อไฟนะ อันนี้ก็คือตลาดเขตสกลนะคะ เขตสกลนครค่ะ ผู้ใดใกล้ทางใดก็ไปทางนั้นล่ะค่ะ ผู้ใดอันแบบโซนทางใดใกล้เคียงกันก็ไปทางนั้นได้ค่ะ แต่พรุ่งนี้นะเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ที่ 1 กุมภาค่ะ 64 ค่ะ อากาศก็บ่เย็นปานใดค่ะ พอร้อนๆ นี่ล่ะ พออุ่นๆ นี่ล่ะ บ่หนาว พอไปได้มาได้นี่ล่ะค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนี่ วันจันทร์ที่ 1 กุมภา 64 นะคะ เบอร์โทรตลาดก็ 064 245 421 ค่ะ อันนี้คือเบอร์โทรตลาด ถามทางไปทางมาได้ค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะ พบพ้อกันเนาะค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอย ทุกวันจันทร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกท่าน นายฮ้อยนายห้างทั้งหลายกะ ขอให้ได้กำไรงามๆ ได้เงินหลายๆ ปีใหม่นี้ก็ดี โชคดี สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีสบาย สุผู้สุคนเด้อค่ะ พบพ้อกันค่ะวันจันทร์ค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้าทุกคน